ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์กำเนิดเป็นหนูมีร่างกายอ้วนท้วมเหมือนลูกสุกรอ่อน
หนูตัวอ้วนท้วมนั่งอย่างภาคภูมิใจบนก้อนหิน ล้อมรอบด้วยกลุ่มหนูบริวารทั้งหลาย ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า ดอกไม้หลากสี สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ยืนหลับตาทำท่านั่งสมาธิ หนูเฝ้าดูอย่างอยากรู้อยากเห็นจากด้านหลังพุ่มไม้
หนูพูดคุยกับสุนัขจิ้งจอกอยู่ใต้ต้นไม้ สุนัขจิ้งจอกแสดงท่าทีที่สงบ ทุ่งดอกไม้ และแสงธรรมชาติอันนุ่มนวล
หนูหลายตัวนำผลไม้และถั่วมาให้สุนัขจิ้งจอกนั่งซึ่งดูถ่อมตัวแต่แอบยิ้ม อยู่ในป่าที่สดใสและมีแสงยามเช้า หนูสองสามตัวเดินเข้าไปในป่า ผู้นำหนูดูน่าสงสัย เส้นทางป่ามีหมอกหนาและบรรยากาศลึกลับ กลุ่มหนูนั่งอยู่ในพงอันแสนสบาย ผู้นำกำลังฟังอย่างจริงจัง แสงไฟอันอบอุ่นที่มีใบไม้และลูกโอ๊กอยู่ หนูตัวใหญ่วาดแผนบนดินด้วยไม้ หนูตัวอื่นๆ พยักหน้าพื้นหลังแสดงให้เห็นโพรงที่เปิดออกสู่ป่าที่สวยงามและอันสดใส สุนัขจิ้งจอกซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ พร้อมกับยิ้มอย่างลับๆ มองดูหนูเดินผ่านอย่างช้าๆ หนูตัวใหญ่ยืนอยู่หน้าสุนัขจิ้งจอกชี้โกรธ สุนัขจิ้งจอกดูตกใจ มีหนูตัวอื่นซ่อนอยู่ด้านหลังต้นไม้ หนูผู้กล้าหาญกระโดดบนคอสุนัขจิ้งจอกในป่า ป่าที่น่าทึ่งพร้อมใบไม้ปลิวและเอฟเฟกต์แสงที่สดใส หนูทุกตัวอยู่อย่างมีความสุขในป่าโล่งอันแสนสงบ ดอกไม้บานสายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า